สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คน สุหมองสุบอนมื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวแมนอีกแล้ว หลังจากบ่าวแมนมาแต่เฮือนดีก็สิได้ออกมานา ออกมานาพี่แหละบอนเฒ่าแม่กับเฒ่าพ่อแล้วก็บ่าวโม ขนข้าว แต่บ่าวแมนไปเฮือนดีเลยบ่ได้มาขนกำลังสิมาแต่ผู้เพิ่นขนฮอดไสแล้ว กำลังสิไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ทางทางที่ ทางไปนาของบ่าวแมน โอ้โหย เข้าป่าเฮ้ย ทางไปนา พาย่างไปเบิ่งตามทางไปเลย ได้ยินเสียงรถไถเพิ่นอยู่ วางตรงหน้าผู้ตอกตอกตอกอยู่ตรงหน้าผู้ สงสัยเพิ่นเกี่ยวข้าว หรือว่าหรือว่าคนเขานี่แหละเกี่ยวข้าวนาสิแล้วแล้วเพราะว่า หน้าทางนี้เหลือหน้าประมาณเจ็ดไร่ เหลือกันอาสิเกี่ยวแต่แต่เช้ามา สงสัยสิคนเขาตอนนี้ ไปเบิ่งกันเลย ทางไปเถียงนาบ่าวแมนก็โอ้ย โหกขนาด เป็นตาย้าน หกเกิน รกเกินไป อันนี้ก็กลัว โอ้มีเสียงป่า เฮ้ยเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้วบ่ ไปเบิ่งกันเลย ทางมาก็ได้ เป็นตาย้าน อืม ไปได้เนาะอยู่ในเถียงฮะ โอ้ บ่แม่นอันนั้นเขาเจ้า หากแม่นว่า หนึ่งเฮาตาย โอ้บ่าวโมอยู่ลุ่ม หยังแหละ คิดน้อย เห็นยังไงนี่นะ
มันจะบ่แม่น
นิสัย
อืม
โอ้คือลายโตแท้
แต่ตู้หันแหละ
บ่
เออ
แม่จะอยู่ไสน่ะ
เกือบให้กิน
โอ้ทางหลังเจ้านั่น เขาเจ้าเกี่ยวข้าวยังบ่แล้วบ่ เพิ่นเขาแม่ โอ้ ยังหลายเติบ โอ้สมัยมัดข้าวอีกแล้ว กับเสี่ยวเพิ่น ว่าสิมัดเมื่อเบิดเลยมื้อนี้นะ
รอ ตัดแล้วนั่น แล้วก็พ่อมาโต้เกี่ยวว่าน
ลงไปหาสาย
นี่เละมาโต้เขาเกี่ยวว่านนี่แล้วก็พ่อ
หายลุ่มนะคนแหละ
เรียบร้อย
ก็เหลือแต่แถวนั้นบ่
ยังแต่ให้นี่กับจุ่มนั่นแหละจุ่มคนอยู่เด่นแหละ
อ๋อ ฮะ มื้ออื่นก็น่าสิคนแล้วเนาะ
เออเอาตอนนี้ขึ้นไปหนี
ก็น่าสิบ่ค่ำเนาะมื้ออื่นเนาะ
ความแม่แม่ก็บอกมาทำโอ้ยมาท่าเดียวกันแล้วอะไรทำหน้าเขาก็ทำห้า
ประมาณสองโหลดเนาะ
อืมให้อีกสองโหลดนี่แหละ
นะแต่นี่ขึ้นไปนั่น
โหลดเดียว
โหลดเดียวบ่
มันให้บ่ใหญ่เลย
เท่าแม่มัดเข้ากับเสียวเพิ่น
สบายพี่น้อง มาเข้ามีนะ
ให้เท่าแม่เพิ่นมัดว่าแม่สิลง
เกี่ยวเขาแล้วละมัด
ไปค้นเขาให้มัดซอยบ่ใส่ไปค้น
ไปคนโลด
ตาฝนสิตกแท้มื้อนี่
แต่ว่านี่แหละ
โธ่ ท้องฟ้า ตะเวน
โต๊ะพี่น้องเอ้ย
พายุมีบ่ มีติ
นี่แหละนะมันเบิดแล้วมีแต่นาว
มีแต่พายุหนาวเนาะ
เขาว่ามันขึ้นนะ บ่อืมยังไม่ได้เบิ่ง มีแต่หน้าหนาว
ข้างหน้าก็เต็มโหลดเลยบ่ ลงไปเบิ่งทางเท้าพ่อแล้วก็บ่าวโม
ว่าวัดใส่ร้ายไปแต่ก็ร้ายแล้วไปยังแค่แบบตีนแตก
ยังก็แม่
ตีนแตกก็ยืมมันที่รถแตกก็ย่องหอกค้างอยู่ที่ก็ยืมมันที่รถเขาดูได้
ปีนี้ก็แตกบ่ แตกแล้ว รถคันใดนะ แตกกูปีแท้
ได้คือบ่ดีเลย
อืม ทางมันบ่ดี คือหมากต้นหมากเดือ ที่สามารถกินได้ โอ้โธ่บ่าวโม่ครับจะไทยอยู่หลุมพู้
เออมัดอันนี้มา
ไปตาสิเหียแท้นั่นน่ะ
มันมันเตะ ให้ข้ามเนาะครับเสียงข้าม
สิขับได้ได
แต่ถ้ามันเนี่ยมันเต้นคิวมันเป็นเด้มันก็สิมันมันคิดมันก็ข้ามท้ายๆแบบนี้
อ๋อ
ตายบอก
จะไม่แง่เป็นอะไร
อ๋อจะเอามาข้ามไว้เวลาเพิ่นอยู่จะกระข้ามไว้เขาก็เข่งเชือกเข้ามาแบบ
ขึ้นไปที่เรียบร้อย ย่านเขาเหีย เพื่อจะมาหอดเฮือน
ประมาณกิโลหนึ่ง
โอ้ยเก่าว่าแหละ
ว้าวมันไม่ได้กิโลเลยเนี่ย
โค้งบรรณาการพู
บ่ฮอดโค้งมาในการกับบ่ฮอดฮอดอยู่ทักกิโลนึง ประมาณกิโลนึง
ทางก็มีแต่คุ้มคือคุ้มระเบิดนี่ สิลงไปเบิ่งว่าหมู่ กับเฒ่าพ่อกำลังคน โอ้ยังหลายเติบอีกประมาณสองโหลด คนจุดนี้เมื่อก็เหลืออีกประมาณสองโหลดหรือว่าโหลดหนึ่ง ประมาณนี้ หากแม้นว่ามื้อหนึ่งเฮาตาย ถ้าบ่มีเฮาอยู่ตรงนี้นะ โอ้ยังหลายเติบยังบ่ทันคน สิเหลืออยู่ประมาณสามโหลด โอ้หญ้าเนาะคันนา เป็นตาน่าเอางัวมากินเด้เนาะ บ่าวโมกับเฒ่าพ่อ เพราะอันนี้ขึ้นเป็นเรือยให้ หนึ่งสอง สาม สามให้แต่บ่ทันคน แล้วก็บอลทำแม่มัดเหลืออีกมัน หกเจ็ดให้ อีกประมาณรถไถหนึ่ง ก็น่าสิแล้วแล้วก็ มาเอาอีกมื้ออื่น ก็น่าสิเสร็จสิ้นหน้าตรงนี้แล้วก็ ไปต่ออยู่หน้าบ้านอีกประมาณสองมื้อ ก็น่าสิสำเร็จ เบิดถูกหม้อง อู้บ่าวโมสิขับรถไถแล้วพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องคนข่าวพี่น้อง
เออ พอพอ แต่ฝนสิตก
ผู้หากระย่างรถแตกพี่น้องเฮ้ยรถบ้า
รถคันนี้น่ะแตกนะ
ต้องมีแล้ว
เปลี่ยนละ
ย่างเขาแม่
ฮะ
คุณเขาก็แม่มาแก่
ข้างใด ตีนหลังน่ะ
ที่หลัง
โอ้
ที่ยางเก่าของเรามันแห้งหมด
ตะหน่ายแท้
สวัสดีพี่น้อง
บ่าวโม คน
รถข่าวเมื่อยขนาดนี้เลย ย่างระเบิด รถแอดเมื่อย
คนไว้นะ
ย่างระเบิด
ยางระเบิดจนได้เปลี่ยนยางใหม่ แต่ส่วนยางระเบิดนะยังอยู่ไสแม่นทิ่มแล้วบ่ เดี๋ยวจะนอกบ่าวแม่นก็สิขนซอยบ่าวโมนะครับเห็นเพิ่นเมื่อยแล้ว ถ่ายคลิปจบก็สิได้ขนซอยเพิ่น อืมโอ้เฒ่าแม่อยู่วางพุ มันก็สิไกลๆแหน่ เออว่าดี คือเถียงนาน้อย นาบ่แม่นก็สิมีแต่ป่าอ้อมรอบ อ้อมรอบด้วยป่าทั้งนั้นเลย โอ้ เบิ่งรอบๆไปเลยมีแต่ป่าอย่างเดียว ป่าฮอบทีบ หากว่ามื้อหนึ่ง
แค่ว่ามันคือเรียกแค่อยู่
ไส หาบ่อนขึ้นแหม ว่างนั่นบ่ อ่ามันก็เพิ่นสิขับรถไถขึ้นคะน้า เดี๋ยวเด้ ผมมาตัดขึ้นเนาะพี่น้อง เกือบเหยียบพรเขา มาฮอดนี่ก็ได้อำลาพาจากแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวแมนแหน่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสบายดี